หนึ่งบ้านมาเลยจ้ะ490ท่านแล้วเพิ่มสินค้าหมายเลข4ลงในตะกร้าขอบคุณค่ะเพิ่มสินค้าหมายเลข1และสินค้าหมายเลข2ลงในตะกร้าลงในรถเข็นขอบคุณค่ะอย่าลืมชำระเงินให้ด้วยนะคะเพิ่มสินค้าไม่ว่าแต่ว่าอย่าลืมชำระเงินให้ด้วย กดจ่ายกดชำระเงินให้กันบ้างนะคะขอบคุณค่ะ แม่ค้าไม่โลภมากหรอกขายเท่าไหร่ก็เท่านั้น จอยๆไปหาเรื่องคุยอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะตอนดึกๆก็ที่ฉันอยู่บ้านก็ว่าง ทำงานบ้างใช้ชีวิตบ้างพักผ่อนบ้างสลับกันไปไม่ต้องไปตึงมากชีวิตนะ ไม่ต้องไปตึงมาก อยู่บนทางสายกลาง กดตะกร้า กดตะกร้าขอบคุณสำหรับน้ำพริกค่ะ กดตะกร้าเลย นะคะทำเองนะคะทำเองสดใหม่ไม่ได้รับใครมานะจ๊ะกากหมูเจียวเองหอมกระเทียมเจียวเองนะคะตอนนี้มีโปรลดราคาแล้วก็ส่งฟรี ลดราคาแล้วก็ส่งฟรีนะคะไปกดตะกร้ากันไปเลย ใจดีกดตะกร้านะคะขอบพระคุณจ้า512ท่านขอบพระคุณจ้าขอหนึ่งบ้านนะคะอุดหนุนปลาอินทรีก็ได้นะปลาอินทรีคือ the best ไม่มีใครทำอร่อยเท่าดิฉันละเคมแบบนี้ไปเลยอุ้ยขอบคุณค่ะมาแล้ว30คนละดิฉันกล้าเคมเลย ปลาอินทรีเนี่ย รับประกันเรื่องความสดความหอมความอร่อยเนี่ยเจ้าแรกๆไม่มีใครทำอร่อยสู้เราแล้วเพราะเราก็ไม่เคยกินของคนอื่น <laughs> กากหมูมีผงชูรสนิดนึงค่ะ เพราะเราก็ไม่เคยชิมของคนอื่นนะเราถึงบอกว่าของเราอร่อยที่สุด ถามว่าทำไมกล้าพูดล่ะ อ้าวกล้าพูดสิเพราะฉันไม่เคยชิมของคนอื่นฉันก็เลยไม่รู้ว่าของคนอื่นอร่อยหรือเปล่าฉันเคยชิมแต่ของตัวเองเลิศจบกรรมตามเขาแล้วค่ะพี่แพร ฉี่ลานจอดรถด้วย นอนอ ใครอะ กรรมตามเขาแล้วพี่แพร ฉี่ลานจอดรถ ใครฉี่ลานจอดรถคะ นอนอ555ใครวะ ฉี่ลานจอดรถเหรอฉี่เหรอ ฉี่เหรอคะ ใครไปฉี่ลานจอดรถอะทำไมไม่ฉี่ในห้องน้ำล่ะ <laughs> อ้อยพวกหล่อนนี่ไม่ตื่นแล้ว <laughs> บ้า ไม่เอาไม่พาทีเดี๋ยวงานเข้าอีก ไม่เคยอันนี้พูดตรงๆจากใจนะ ไม่เคยโกรธเกลียดใคร ไม่เคยโกรธเกลียดใครไม่เคยอาฆาตพยาบาทใคร เพราะเราถือ หลักพุทธว่าสัตว์โลกมีกรรมเป็นของของตน เราไม่เหยียบย่ำซ้ำเติมใครไม่ทำทุกคนดิฉันไม่ทำดิฉันไม่เป็นคนอาฆาตพยาบาทใครนะดิฉันไม่ทำหรอก ดิฉันไม่ทำมีแต่พูดถึงเขาดิฉันพูดแต่ในทางที่ดีๆนะ ดิฉันมีแต่พูดแต่ในทางที่ดีๆคุณไปฟังที่ดิฉันให้สัมภาษณ์ดิฉันมีแต่บอกว่าขอบคุณที่สอนประสบการณ์ให้เราแบบได้แบบร่วมงานด้วยอะไรด้วยแก้วเดตรงเยติดิฉันยังเก็บไว้หมดอะไรไว้หมด นะแต่ดิฉันรู้ว่าดิฉันต้องควรปฏิบัติต่อ คนอื่นยังไงดิฉันรู้ว่าเขาทำอะไรยังไงเราต้องปฏิบัติยังไง มีบทเรียนสอนตัวเรายังไงแต่ไม่โกรธเกลียดใครไม่เกลียด ไม่อาฆาตพยาบาทใครทั้งนั้นคนอื่นทำดิฉันเจ็บแสบกว่านี้อีก คนอื่นน่ะทำดิฉันเจ็บแสบกว่านี้อีกดิฉันยังไม่ได้มานั่งอาฆาตพยาบาทใครเลยคุณเห็นไหมดิฉันมานั่งด่าใครไหมทุกวันทุกวันน่ะ รับเรื่องแต่ไม่รับทราบ รับเรื่องค่ะแต่ไม่รับทราบนะคนก็มีกรรมเป็นของของตนนั่นแหละคนทำยังไงก็ได้รับกรรมแบบนั้น ไม่รวมถึงตัวเราด้วยนะอย่าไปว่าแต่คนอื่นวันหนึ่งกรรมอาจจะสนองเราก็ได้นะครับ มันก็ ไม่สนใจใครแล้วทำไปเถอะ นั่นแหละ นะ พระพุทธเจ้าบอกว่า อะไรวะ มันมีพุทธศาสนสุภาษิตอะมโนบุพังคมาธรรมามโนเสธามโนมยามนสาเจปทุเสนะภาสติวากโรติวาตโตนัง จักกัง วะ อะไรวะจำไม่ได้แหละ บาลี ปริญญา 1-2 เลยลืมไปหมดแล้ว ไม่ใช่ค่ะมันไม่ใช่คำใช่กัมมุนาวัตติโลโกแต่อีกอันหนึ่งไม่ใช่ค่ะมันอะไรไม่รู้ขอบคุณนะคะ33คนได้ซื้อสินค้าจากไลน์นี้ ได้ซื้อสินค้าจากไลน์นี้แล้วค่ะ แต่มันเป็นวัฏจักรนะคะวงการดิฉันได้สัจธรรมอย่างหนึ่งตอนเรามีกระแสตอนเรามีกระแสมีอะไรคนก็เข้าหาเราตะกุยตะกายเข้าหาเรา ตะกุยตะกายเลยดิฉันใช้คำว่าตะกุยตะกายเลย ตะกุยตะกายเหมือนอะไรสักอย่างอะ <laughs> ตะกุยตะกายเข้าหาเรา อยากได้ซีนอยากได้บทจากเรา อย่างนั้นอย่างนี้อวยเราว่าดีแบบนั้นแบบนู้นแบบนี้แบบนั้นอยากทำงานร่วมกับเรานู่นนี่นั่นแต่มันเป็นโลกธรรมเราต้องเข้าใจ นั่นแหละแต่อย่าไปคิดว่านั่นคือความจริงใจนะ มันไม่ใช่หรอกคือเวลาจะดูคนเนี่ยอย่าไปดูตอนที่เรา มีชื่อเสียงตอนที่เรา ขาขึ้นตอนที่เราอย่าไปดูแบบนั้นไม่ได้ดูไม่เจอหรอกมองไม่เจอ จะดูคนต้องดูที่วันที่เราตกต่ำจะดูคนน่ะ ดูหัวใจคนดูจิตใจคนนะว่าเขาปฏิบัติต่อเรายังไงให้ดูในวันที่เราตกต่ำถ้าเขาคงเส้นคงวาเขายังเหมือนเดิมประพฤติปฏิบัติต่อเราเหมือนเดิมเหมือนวันแรกที่เขาให้เกียรติเราที่เขาให้เกียรติเราเขายกย่องเราถ้าเขาปฏิบัติเสมอต้นเสมอปลาย วันแรกเหมือนกับวันแรกที่เขาปฏิบัติกับเราแบบนี้คบได้ แต่ถ้า วันแรกเขาปฏิบัติอย่างนึงแล้ววันนี้เขามาปฏิบัติอีกแบบนึงให้รู้ไว้เลยว่าจำใส่เลยไม่ได้จำใส่ใครนะจำใส่หัวกะโหลกเราไว้เลย ว่าอีนี่คบไม่ได้อย่าไปคบมัน ไม่เป็นไรที่ผ่านมาคือเป็นประสบการณ์สอนเรา แต่ว่าจำไว้เลยว่าคนแบบนี้อย่าไปคบมันเด็ดขาดคบไม่ได้ คบไม่ได้เจอพูดคุยได้ทักทายได้แต่คบไม่ได้ อย่าไปคบและไม่จำเป็นต้องอยากคบด้วย ไม่ต้องไปคบ คุยได้ เจอก็คุยได้ ทักทายได้คุยได้ แต่ว่า คบหาไม่ได้ คบหาไม่ได้ให้ใจไม่ได้ เราหมายถึงตัวเราไปให้ใจเขาไม่ได้เพราะเขาไม่ได้ให้ใจเรา เราก็ให้ใจเขาไม่ได้ <laughs> เข้าใจนะใช่ไหมล่ะพี่กล้วยประสบการณ์น่ะ นะประสบการณ์มันสอนเรา ประสบการณ์มันสอนเราฉะนั้นเราก็ต้องมั่นคง เราต้องมั่นคง ที่สำคัญคือเราต้องมั่นคงเราต้องเป็นคนมั่นคงเสมอต้นเสมอปลายดีที่สุด ทำอะไรต้องเสมอต้นเสมอปลาย อากาศหนาวไหมไม่หนาวเลยค่ะ ไม่หนาวเลยค่ะอยู่ในห้องเปิดแอร์ด้วยซ้ำแต่ตอนเย็นอากาศยังเย็นอยู่นะแต่ว่าพระอาทิตย์แรง สังเกตว่าพระอาทิตย์แรงเพราะจะ6 โมงแล้วพระอาทิตย์ยังไม่ตกดินเลยอะ วันนี้ไปดูบ้านดูอะไรแดดแรงแต่ก็ยังมีความเย็นๆ35คนได้ซื้อสินค้าจากไลฟ์นี้แล้วนะคะขอบพระคุณค่ะ ถูกต้องค่ะคนวันพุธรักจริงเกลียดแรงเอารู้อีก <laughs> ขอบคุณค่ะ หนึ่งบ้านนะคะปลาอร่อยก็สั่งเลยแม่มาสั่งเลย ขอบคุณที่รีวิวนะคะ ปลาอินทรีแดดเดียวทอดให้แล้วพร้อมทานแพ็คใหญ่จาก429เหลือแค่390ส่งฟรีจ้ะ390ส่งฟรีจ้ะแพ็คเล็กจาก239เอาแค่200ถ้วนส่งฟรี ทำยังไงถึงจะปล่อยวางเขาออกจากใจได้คะเราบอกชอบเขาแต่เขาบอกไม่ได้รู้สึกกับเรา <laughs> ก็หาคนใหม่ที่จะชอบแต่ที่แล้วทำไมต้องไปชอบคนที่เขาไม่ชอบเราอะ รักคนที่เขารักเราดีกว่าเคยฟังเพลงไหม รักคนที่เขารักเราดีกว่า มนุษย์บนโลกใบนี้มันมีตั้งมากมายนี้ทำไมจะต้องไปอยากชอบอยากรักเอาอีกคนที่มันไม่ชอบไม่รักเราล่ะ ทำไมล่ะ ทำไมจะต้องไปอยากชอบอีกคนที่มันไม่ชอบเราล่ะ มีเหตุผลอะไรไหนถามมาสิทำไม สั่งแล้วค่ะอยากลองทานขอบคุณค่ะมันมีเหตุผลอะไรอ่ะกับคนคนเดียวอ่ะร้านแพรรี่อร่อยบางครั้งมันก็ท้าทายใช่ไหมแต่มันไม่เป็นผลนะมันเหนื่อยเปล่า แต่มันจะเหนื่อยเปล่านะถ้าสมมุติว่า เราพยายามทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเป็นความพยายามซึ่งมันมีความสำเร็จรออยู่มันเหนื่อยเปล่านะ และยิ่งคุณยิ่งถอนตัวช้าคุณมีแต่เจ็บกับเจ็บ ดิฉันเคยผ่านฟีลลิ่งนี้มาแล้วมันไม่มีประโยชน์มันทำตัวดูไร้ค่าคือเขาไม่ได้มองเราเขาไม่ได้เวลาเราพยายามทำตัวให้ดูน่าสงสารน่าเห็นใจ กับใครสักคนหนึ่ง กับใครสักคนหนึ่งซึ่งเขาไม่ได้รับรู้เขาเข้าใจเปล่าเขาไม่ได้รับรู้ถึงความ พยายามของคุณไม่ได้รับรู้ถึงความน่าสงสารของคุณอะไรเขาไม่ได้รับรู้อ่ะมันคือความสูญเปล่าความพยายามที่มันมีความสำเร็จเท่ากับศูนย์น่ะแล้วจะพยายามไปเพื่อ มันเสียเวลามันเสียเวลาไม่ว่าเสียสุขภาพจิตด้วย มันทำเหมือนมันทำให้คุณดูเหมือนเป็นอะไรที่มันไร้ค่ามากนะอยากทำไมอยากใช้ชีวิตแบบคนไร้ค่าล่ะ ทำไมถึงอยากมีชีวิตอยู่แบบคนไร้ค่าทั้งที่ชีวิตมันมีทางเลือกได้นะมันไม่ใช่ว่าไม่มีทางเลือกมีแต่หล่อนไม่เลือกเองก็อยู่แบบนั้นไปค่ะ <laughs> ก็อยู่แบบนั้นไป ไปเลยเชิญ ก็ทนทุกข์ทรมานไปซะเหมือนกับคนที่อยู่ดีๆก็เอาโซ่มาล่ามคอตัวเองอ่ะไม่ได้ล่ามขานะล่ามคอมึงก็ทนทุกข์ทรมานต่อไปเถอะเป็นนางทาสในเรือนนายอ่ะทำตัวเป็นนางทาสในเรือนนาย ทั้งที่เขาไม่ได้แบบ อะไรอ่ะเขาไม่ได้แบบอยากขังอยากหน่วงอยากเหนี่ยวหล่อนไว้แต่หล่อนอยากเหนี่ยวอยากหน่วงอยากขังตัวเองไว้ ทุเรศทอดอร่อยมากค่ะ <laughs> ไม่ได้ขายทุเรศทอดนะคะร้านนี้จะไม่มีอะไรที่ทุเรศเลยค่ะไม่ได้ขายทุเรศทอดค่ะไม่มีทุเรศค่ะร้านนี้มันไม่มีอะไรที่ทุเรศค่ะปลาก็ไม่ได้ทุเรศค่ะน้ำพริกก็ไม่ทุเรศค่ะที่นี่ไม่มีของทุเรศขายค่ะมีแต่ของอร่อยค่ะคุณพี่ต้องตื่นก่อนนะคะอ๋อโอเคค่ะ ไม่มีทุเรศค่ะทุเรศทอดไม่มีค่ะมีแต่ทุเรียนทอดค่ะพี่ คุณพี่ซื้อผิดร้านหรือเปล่าคะเราไม่ได้ขายทุเรศทอดนะคะเราขายทุเรียนทอดค่ะผิดร้านแล้วนะคะนี่ค่ะทุเรียนทอดอ๋อทุเรียนทอดมีทุเรียนทอดมีนะคะแต่ทุเรียนทอดไม่มีค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะกดได้เลย กดค่ะ <laughs> กดค่ะ ไปเลย ไปเลย ขอหนึ่งบ้านจ้า ขอทุเรียนทอดมีโปร2ถุงลด200นะไปคุณพี่จ๋า ไป หนึ่งบ้านมาเลย พิมพ์ผิดรู้แล้วค่ะแซวเล่น <laughs> รู้แล้วค่ะรู้แล้วค่ะแซวเล่นขอหนึ่งบ้านนะคะรู้แล้วแหละ แซวเล่นค่ะหนึ่งออเดอร์มาเลยอ่ะทุเรียนทอดมีอร่อยอ่ะพี่กดตีไปทุเรียนทอด ไป ช่างดวงรับงานสีงานฝ้าพี่ดวงเก็บงานสีหรือยังคะพี่ดวงเก็บงานสีด้วยนะ <laughs> ใครเข้ามาในนี้ใช้งานหมดแหละพี่ดวงอย่าลืมเก็บงานสีนะเขาจะติดอลูมิเนียมแล้วนะพี่ดวงเก็บงานสีด้วย พี่ดวงอย่าลืมเก็บงานสีนะคะ <laughs> นี่ทุเรียนทอด2ถุงละ200ไปกดตะกร้า2ถุงละ200ค่ะปักตะกร้าให้แล้วทุเรียนทอดเกรด A พรีเมียมนะคะ เห็นไหมพี่คนนั้นน่ะที่บอกว่าทุเรียนทอดอร่อยนะเห็นไหมล่ะ คุณต้องลองเปิดใจของร้านดิฉันนะถ้าคุณไม่เปิดใจคุณไม่ได้กินหรอก ถ้าคุณไม่เปิดใจคุณไม่ได้กินของอร่อยหรอกคุณต้องเปิดใจลองเปิดใจดูก่อนน้ำพริกลดเยอะปลาอินทรีลดเยอะและส่งฟรีทุเรียนทอดมีโปร2ถุงลด200ทุเรียนทอดมีโปร2ถุงลด200ค่ะ สนใจคุณต้องกด สนใจต้องกดนะคะนี่กำลังดูสินค้าหมายเลข3ขอบคุณค่ะ หนึ่งบ้านมาเลยเร็ว581คนน่ะ581คนอยู่กันทำไมเนาะ581คนอยู่กันทำไม อยู่กันทำไมอยู่กันทำไมนี่จัดการให้เนียนๆครับผม <laughs> พูดถึงบ้านแล้วเหนื่อยจัง เดี๋ยวก็เสร็จแล้วแหละเดี๋ยวก็เสร็จแล้วท่องไว้ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ดีค่ะเพิ่งเข้ามารบกวนสอบถามกากหมูน้ำพริกกากหมู500กรัมค่ะคุณพี่แนทหรือเปล่า NA เปิดใจและเปิดกระเป๋าตังค์ด้วย NAT พี่แนทป่าวะ กากหมูนะคะน้ำหนักนี่เธอจ๋าครึ่งกิโลเลยค่ะครึ่งกิโล <coughs> มีโปร จาก 419 บาทเหลือแค่ 350 นะคะกากหมูเจียว และทุกคนเชื่อไหมว่าถุงเนี้ยเป็นถุงที่ดิฉันเอาไปบ้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มา ดูสิเธอยังดูสิมันยังน่ากินอยู่เลยนะคือต่อให้แกะมาตอนนี้กินกากหมูก็ยังกรอบอยู่เชื่อไหม เนี่ยอันเนี้ย ยังกรอบอยู่เพราะทำสดใหม่แล้วเราแพ็ค เนี่ยซีลแบบ ถุงซิปล็อก กันลมเข้ากันอะไรเข้ามันอยู่ได้นานมากตั้งแต่วันที่16อะคิดดูสิวันนี้วันที่2เป็น10วันแล้วอะ วันนี้27แล้วอะ10วันแล้วเนี่ยอยู่มา10วันแล้วอยู่ได้นานมากน้ำพริกกากหมูก็อยู่ได้นานใส่ถุงซิปล็อกอย่างดีค่ะแล้วลดราคาจาก419เหลือแค่350ทำเองหมดค่ะทุกขั้นตอน ทำเองหมดน้ำพริกดิฉันไม่ได้รับเขามานะคุณไม่ต้องกลัวไม่ใช่เหมือนน้ำพริกที่แบบโรยผงโรยอะไรแบบแล้วก็เขาใช้แบบอะไรอะเขาไม่ได้ใช้กากหมูเจียวด้วยนะเขาใช้หมูกระจกเขาใช้หมูแคบหมู ที่ดิฉันเห็นนะเขาก็เลยให้เยอะได้ไม่ได้บอกว่ามันไม่อร่อยนะแบบนั้นมันอร่อยคนละอย่างกันแต่บางคนนะไม่เข้าใจว่า บางคนเคยกินแบบ น้ำพริกแบบอะไรอะ แคบหมูอะ แล้วแบบมาโรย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  อยู่ได้2อาทิตย์อยู่ได้ค่ะเป็นอาทิตย์2อาทิตย์นี่10วันแล้วเนี่ยอยู่ได้10วัน จำได้ว่าพี่อยู่ด้วยนะตอนที่น้องจัดรายการและตอนเกิดปัญหา ขอเล่าหน่อยไหมพี่บุ๋มมันชอบย้อนวัยเนาะ ก็มันไม่ได้มีอะไรเราเป็นคนตรงไปตรงมาประเด็นก็คือมันมีทัวร์ไปลงเพราะตอนนั้นคนไม่ชอบหน้าดิฉันทั้งที่เรื่องคือดิฉันนับย้อนมาจนถึงวันนี้ดิฉันยังไม่รู้เลยว่าดิฉันผิดอะไร ไม่คือทุกวันนี้นะย้อนกลับไปมองก็ยังสงสัยว่ากูผิดอะไร กูผิดอะไรอ่ะกูถามก่อนว่า กูผิดอะไรไม่ใช่เป็นคนดื้อรั้นหรืออะไรนะแต่แค่สงสัยว่าฉันผิดอะไรหนึ่งฉันแค่เป็นคนแบบแสดงออกตรงกับความรู้สึกของตัวเองแค่นั้นฉันมี feeling ฉันอยู่กับผู้ชายฉันก็สนุกสนานไปแล้วฉันก็ไม่ได้คิดอะไรด้วยทำกับข้าวไปฉันก็ไลฟ์สดทำวิดีโอไปลงไปแล้วคนก็มาหมั่นไส้ฉันเองไม่ชอบฉันหมั่นไส้ฉันหาว่าฉันมั่นนู่นนี่นะทั้งที่ฉันก็ แค่สนุกกับ enjoy กับชีวิตในช่วงนั้นฉันมีความสุขฉัน enjoy มีเพื่อนมีน้องมีอะไรที่ฉันก็ว่าของดิฉันไป ทัวร์มาลงเพราะรู้สึกว่าไม่ชอบ บูลลี่ฉันก่อนหาเรียกฉันว่าเต่าบ้างอะไรบ้างจากอีพวกกระเทยนั่นแหละอีดอกทองช้างเย็ดพวกนั้นน่ะ เอามาบูลลี่กูได้แล้วพอกูแบบว่าตอบกลับหาว่าเราแบบว่าบูลลี่คนศัลยกรรมทำศัลยกรรมมาทำอะไรมาเริ่มไปกันใหญ่แล้วทีนี้โอ้สารพัดสารเพ แล้วก็อ้าวด่าเราไม่พอนิสัยนะเนี่ยดิฉันเห็นแบบเหมือนที่พี่น็อตโดนเลย เห็นต่างทางการเมืองเอ้าด่าเขาก็ด่าไปสิแต่อีพวกโซเชียลมันจะมีอีพวกที่แยกแยะไม่เป็น อีพวกที่พอเกลียดใครแล้วจะต้องแบบโอหาทุกอย่างเพื่อแบบเหยียบเขาให้จมดินมันมีจริงๆนะคนแบบอันนี้คือความโหดร้ายของโซเชียล มันคือความโหดร้ายของโซเชียลนะ พี่น็อตน่ะในรายการแฉอะเรื่องการเมืองดิฉันอาจจะเห็นไม่เหมือนกับเขานะ แต่ดิฉันไปออกรายการส่วนตัวแกเป็นคนน่ารักมากไม่มีอะไรเอาเห็นต่างการเมืองกันคุณจะวิพากษ์วิจารณ์เขาคุณจะบอกว่าเขาไม่มีความเป็นมืออาชีพในการเป็นพิธีกรในความวางตัวเป็นกลางอะไรพูดได้หมดเลยว่าวิจารณ์ตัวเขาได้แต่อีบางคนคือโอ้โหไม่ชอบเขาทำยังไงไปหาเรื่องกลั่นแกล้งเขาไปรีวิวร้านเขาอย่างเงี้ยให้เขาดาวหนึ่งอย่างเงี้ยสันดานแบบเนี้ย สันดานแบบเนี้ยแล้วก็จะมาเรียกร้องให้คนอื่นใจกว้างแต่ตัวเองยังทำสันดานแบบนี้ คุณคิดว่ามันถูกไหม ลามไปหมดเลยไม่แยกแยะแล้วแค่เห็นต่างกันทางการเมืองซึ่งมันสามารถพูดได้แต่โฟกัสให้มันถูกประเด็นว่ามันอยู่แค่ไหนเรื่องความเห็นทางการเมืองนะเรื่องพฤติกรรมส่วนตัวเอาก็ว่าไปที่ส่วนตัวเขาแต่นี่ลามไปเลยไปร้านเขาไปอะไรเขาส่งจดหมายไปลักษณะเชิงข่มขู่เนี่ยมันได้เหรอมันไม่ได้นะ คนเราดิฉันว่า ดิฉันก็เหมือนกันอ้าวไม่ชอบตัวดิฉันไม่เป็นไรแต่นี่ จะต้องการจะเหยียบเราไม่ให้เรามีที่ยืนเลยต้องการจะเหยียบเราเห็นเราทำรายการอยู่ตอนนั้นก็ไปถล่มเราในรายการไปคอมเมนต์ นี่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังไปคอมเมนต์ในเขาจะต้องขึ้นอันนี้ใช่ไหม เขาเรียกว่าอะไรวะ โปรโมทรายการอะว่าอย่าลืมมาเจอกันนะวันนี้วันศุกร์ด้วยอะไรดิฉันจำไม่ได้ เจอกันกี่ทุ่มกี่ทุ่มมันก็จะมีรูปของพิธีกรในรายการทั้งหมด4คนตอนนั้นมีดิฉันมีคุณน้ามีพี่ไดไดอาน่ามีพี่หมึกมีอะไรที่ฉันจำไม่ได้แล้วนะคะขอโทษทีนั่นแหละ4ท่านที่จะนั่งในรายการเอาข่าวเอาประเด็นอะไรมา เมาส์มอยซอย8ซอย9กันให้ความรู้กัน FC ค่ะอย่าไปย้อนมันไม่ได้มีอะไรแล้วแค่เล่าย้อนไปเฉยๆก็ไปคอมเมนต์ถล่มดิฉันพอคนเข้าไปคอมเมนต์ถล่มเยอะใช่ไหมมันก็ต้องมีผลกระทบต่อรายการแน่นอนซึ่งดิฉันเข้าใจนะไม่ใช่แค่รายการนั้นเราต่อให้เป็นที่ไหนสมมุติว่าต่อให้เป็นดิฉันทำรายการอยู่ช่องทีวีมันก็เคสเดียวกับพี่ม้าอรนภานั่นแหละเขาก็ต้อง save ช่องเขาเขาก็ต้อง save รายการเขาก็ต้องเขาไม่มีทาง save เราหรอกเพราะมันมีเรื่องของอะไรอะ ภาพลักษณ์เรื่องของผลประโยชน์เรื่องของลูกค้าอะไรใดๆอ่ะคือเราต้องเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องปกติเวลามันมีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นเกี่ยวกับตัวเราที่คนไม่ชอบคนไม่ชอบคน complain คนอะไรก็ว่าไปนะมีทัวร์ลงอ่ะถ้าใช้ภาษาแบบใช้ว่าทัวร์ลงเขาก็ต้อง save รายการเขาอยู่แล้วเขาก็ต้อง save ช่อง save ลูกค้าที่จะเข้าอะไรอะไรอยู่แล้วมันเข้าใจมันเป็นเรื่องปกติอ่ะ พออันนี้ปุ๊บ อะไรนะพอ อะไรอ่ะพอมีทัวร์ลงปุ๊บดิฉันก็ไปปกติวันนั้นดิฉันยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะดิฉันไม่ได้อ่านตอนนั้นดิฉันยังไม่เห็นดิฉันยังไม่ได้อ่านแต่พอไปถึงปุ๊บในรายการ คุณน้าเรียกดิฉันไปคุยดิฉันก็รู้แล้วว่ามันมีอะไรกันมันมีดราม่าเกิดขึ้นแบบนี้แบบนี้คนมาคอมเมนต์เยอะอะไรอย่างนี้ดิฉันก็รู้ชะตากรรมแล้วคงไม่ได้ไปต่อแล้วเพราะว่า ถ้าสมมติว่ายังอยู่ต่อรายการมันก็เป็นไปไม่ได้หรอกเพราะคนก็เข้ามาด่าเยอะกว่าที่จะมาฟังใช่ไหมล่ะ ดิฉันก็คุยแบบเปิดอกว่าผมไม่มีปัญหาตอนนั้นยังเป็นทิศไพวันอยู่ตอนนั้นยังไม่ใช่แพรรี่ยังไม่ออกสาวยังไม่พูดค่ะมึงลองกูเป็นกูตอนนี้สิ ลองเป็นกูตอนนั้นสิกูเสียใจอย่างเดียวตอนนั้นคือกูเรียบร้อยเกินไป กูเรียบร้อยเกินไปตอนนั้นมึงลองเป็นกูตอนนี้สิ ลองเป็นกูตอนนี้สิ หนึ่งกลุ่มแน่นอนกูเรียบร้อยตอนไปกูเรียบร้อยเกินไปอันนึงที่กูเสียใจที่สุดที่ย้อนกลับไปกูเรียบร้อยเกินไปกู innocent เกินไปกูอ่อนต่อโลกเกินไป ลองเป็นกูตอนนี้สิ ลองเป็นกูตอนนี้สิ นะคะไม่ใช่อะไรหรอกแค่มองย้อนกลับไปแค่มองย้อนแค่มองย้อนกลับไปแล้วก็ อะไรพี่บุ๋ม ก็คืออ่ะโอเคเราเข้าใจชะตากรรมแล้วเราก็โอเคอ่ะเขาก็ถามเราว่าอ่ะแล้วทีนี้คุณจะทำยังไงอ่ะคุณจะทำยังไง ดิฉันก็บอกว่า งั้นผมขออย่างนี้ละกันไหนๆว่าผมก็จะต้องออกแล้วงั้นผมก็ขออนุญาตเข้าไปพูดก่อน ขออนุญาตได้เข้าไปพูดเข้าไปลาเข้าไปอะไรคือเข้าไปในรายการให้เราได้ไปพูดก่อน ก็คืออนุญาตให้พี่ๆทั้ง3ท่านน่ะถามคำถามแทนคนดูได้เลยหรือฝากคำถามมาอะไรมาถามเราแล้วเราจะตอบแล้วขอชี้แจงเรื่องเราก่อนพอเราชี้แจงเรื่องเราเสร็จแล้วเราจะออกเราจะคืนพื้นที่ให้รายการเพราะเรารู้ว่าถ้าเราอยู่คนมันก็จะด่าแต่เราแล้วมันจะไม่สนใจรายการรายการจะดำเนินต่อไปไม่ได้อันนี้คือความคิดเราแล้วเรามองว่าเราคิดแบบนี้คือเรามีวุฒิภาวะนะในทางตรงกันข้ามกับภาพที่มันออกไปที่คนมองว่าเราไม่มีวุฒิภาวะแล้วเราเดินออกอ่ะเข้าใจเปล่าในความรู้สึกเราเราคิดว่าการทำแบบนี้คือมีวุฒิภาวะคือมีความรับผิดชอบอ่ะกูจะเข้าไปในรายการและให้มึงด่าเลย กูไม่หนี ซึ่งโดยปกติถ้าเป็นคนทั่วไปอ่ะหนีแล้วไม่ต้องเข้ารายการหนีทำไมเอ้ยเข้ารายการไปทำไมหนีเลยมึงจะเข้าไปนั่งให้คนด่าทำไมเพราะเข้าไปคนก็ด่ามึงอยู่แล้วตอนนั้นคนไม่ได้สนใจในสิ่งที่มึงจะอธิบายหรอกเพราะเขามองว่ามึงเป็นคนเหี้ยไปแล้ว มึงคือคนเหี้ยแล้ว โลกออนไลน์มันเป็นแบบนี้ถ้าเขามองว่ามึงเป็นคนเหี้ยแล้วมึงไม่ต้องพูดหรอกพูดเพื่อ เขาก็ด่ามึงอยู่ดี <laughs> แต่อีแพรรี่ไงมันคิดไม่เหมือนคนอื่นมันก็คิดว่า กูจะเข้าไปนั่ง ถ้ากูจะต้องออกกูก็ต้องอำลาก่อนไปมาลาไหว้ไงคิดแบบนี้อีกอีดอกโลกสวย <laughs> อีดอกโลกสวยไงไปมาลาไหว้อะไปมาลาไหว้ไง อยู่ดีๆจะหายไปเลยอะ มันก็ยิ่งน่าเกลียดใช่ไหมแต่จริงเขาให้เลือกนะ เขาให้เลือกเลยว่าคุณจะยังไงคุณจะ กลับไปเลยก็คืออ่ะมาแล้วดราม่าเกิดคุยกันแล้วคุณไม่ต้องเข้ารายการสามารถกลับไปได้เขาให้เลือกเขาไม่ได้บังคับนะอันนี้คือพูดจากใจแล้วเขาก็ไม่ได้บังคับเราว่าเราต้องเข้าไปนั่งหรือไปอะไรก็คือแบบกลับไปเลยกับอีกอันนึงก็คือเข้าไปก่อนไหม เข้าไปก่อนไหม หรือคุณจะเข้าไปคุย ดิฉันเลือกอันหลังจะบอกว่าหนูจะเข้าผมจะเข้าแต่ไม่ใช่ใช้หนูหรอกผมจะเข้า ผมจะเข้าก็เข้าไปแล้วก็เนี่ยให้เขาถามเลยว่าแบบนู้นแบบนี้แบบนั้นยังไงคนด่าอยู่แล้วคนด่าอย่างเดียวเลยคนไม่ฟังเพราะคนตามมาแล้วจากภาพไอ้ โฆษณาว่าไม่ใช่โฆษณาประชาสัมพันธ์ว่าเนี่ยเดี๋ยววันนี้มีรายการนี้นี่นี่นี่ จะตามมาด่าไอ้ไพวันตอนนั้นเป็นทิศไพวันกูจะตามมาด่าไอ้ไพวันก่อน คนก็ดูเยอะจริงนะออนไลน์คนดูเยอะมากแต่คนคอมเมนต์ด่าดิฉันหมดเลย ก็ดิฉันก็ไม่ worry เอาก็ด่าแล้วเป็นบุคคลสาธารณะโอ้เรื่องแค่นี้จิ๊บจอยเรื่องแค่นี้คลิปจิ๊บจอยเราไม่ได้ไปปล้นไปฆ่าใครนี่กูไม่ได้ฆาตกร กูไม่ได้เป็นอาชญากรสงครามกูไม่ได้ไปฆ่าไปฟันใครที่ไหนล่ะ ก็ไปนั่งนั่งเสร็จแล้วก็นั่งเสร็จแล้วอธิบายส่วนตัวของตัวเองจบแล้วก็รู้สึกคิดว่าหมดหน้าที่เราแล้ว เพราะเรามาเพื่อลา เรามาเพื่อลาเรามาเพื่อลาเจ้าของรายการลาพี่ ไดอาน่าลาพี่หมึกพี่อะไรก็ลากันในกันกอดกันอะไรกันนู่นนี่นั่นแล้วก็เดินออกมาเพราะว่าเป็นสิ่งที่บอกไปก่อนแล้วทุกคนรู้ ทุกคนรู้ไม่ใช่ว่าดิฉันทำโดยพลการทุกคนรู้หมด ทุกคนรู้ไม่ใช่ทุกคนไม่รู้ทำไมทุกคนถึงทำเป็นว่าไม่รู้ทุกคนรู้หมดจ้าเพราะว่าคุยกันก่อนแล้วในโต๊ะ คุยกันหมด ดิฉันน่ะคุยสองรอบรอบแรกคือถูกแยกไปคุยกับเจ้าของรายการส่วนตัวสองคนคุยกับเจ้าของรายการเสร็จลงมาแล้วก็คุยเขาจะมีห้องเขาจะเป็นชั้นๆชั้นๆไปมันเป็นแบบ คล้ายๆเป็นอะไรอะ เป็น ทาวน์เฮาส์เป็นอะไรก็ไม่รู้ว่ามันชั้นๆก็พอขึ้นไปคุยกับเจ้าของรายการเสร็จก็ลงมาเสร็จก็มาคุยกับพี่ไดหน้าพี่หมึกว่าโอเคเราไปคุยกับเจ้าของช่องแล้วนะเจ้าของช่องได้ข้อสรุปแบบนี้แบบนี้จะเข้าไปในรายการก่อนนะพอเข้าไปในการรายการแล้วก็คุยเรื่องตัวเองเสร็จจะ move แล้วนะแต่อาจจะไม่ได้ใช้คำแบบนี้นะตอนนั้นแต่เอามาเล่าให้พวกคุณฟังเพื่อเข้าใจไงฉันจะ move นะก็ move สิ่งที่เราคิดไว้ในหัวกับภาพที่ออกมาโคตรคนละอย่างเลยอีอ่ะคนหาว่าโอ้โหไม่มีวุฒิภาวะ เอ้าพอคนส่วนใหญ่มองแบบนี้เราก็ต้องปกป้องตัวเองไงเข้าใจเปล่าตอนนั้นน่ะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมึงไม่แฟร์กับกูนะมึงจะด่ากูยังไงก็ได้เรื่องอะไรก็ได้แต่เรื่องนี้มึงจะมา มองว่าเอ้ยกูทำโดยพละการทุกคนไม่รู้กูเสียมารยาทไม่ให้เกียรติคนนู้นคนนี้ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ เดี๋ยวกูจะพูดให้ฟังว่าข้างเบื้องหลังมันเป็นไงก็พูดเลยปั้งลงไปก็จบ <laughs> ก็จบ ก็จบ เราก็ต้องปกป้องศักดิ์ศรีตัวเราว่าที่เราทำอ่ะมันไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนคิด มันไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนคิดมันไม่ได้เป็นว่าเราแบบไม่มีวุฒิภาวะอะไรอย่างนี้ลุกออกจากรายการพูดพลาดมันไม่ใช่ ทุกอย่างมันได้ พูดคุยกันหมดแล้วว่าจะเป็นแบบนี้ กูจะอยู่ทำไม กูจะอยู่ทำไมมึงก็กูก็รู้ว่ากูอยู่พวกมึงก็ด่ากูแล้วกูจะอยู่ทำไมล่ะกูก็ต้องไปสิแล้วกูไปพวกมึงก็น่าจะดีใจแล้วว่ากูไปพอกูไปปุ๊บพวกมึงไม่พอใจอีกเพราะว่ามึงอยากเห็นกูนั่งอยู่แล้วมึงได้ด่ากูอีกอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยคนเราคิดว่ามันปกติไหมสรุปดิฉันไม่ปกติหรือใครบางคนไม่ปกติ มึงก็ความคิดพวกมึงคืออะไรความคิดพวกมึงก็คือมึงอยากทำให้กูหลุดจากรายการ มึงอยากทำให้กูหลุดจากรายการมึงอยากไม่เห็นไม่อยากเห็นกูมีที่ยืนบนหน้าสื่ออยากให้กูหลุดจากรายการอ่ะกูก็หลุดให้แล้วไงกูก็เดินออกแล้วให้แล้วไงหลุดให้แล้วไง เขาว่ากูเคลียร์เรื่องของกูหมดแล้วไปมาลาไหว้กูได้ได้มาคุยครั้งสุดท้ายกับแฟนรายการได้มาลาเจ้าของรายการพาลาเพื่อนร่วมพิธีกรด้วยกันก็ลาเสร็จแล้วก็ลุกอ่ะพอลุกไปไม่พอใจอีกหาว่าไม่มีวุฒิภาวะ <laughs> แล้วสรุปคือ มึงต้องการอะไรจากกูคะ คำถามมึงต้องการอะไรจากกูคะอยู่ก็ด่า ไม่อยากให้กูมีที่ยืน อยากให้กูแบบหลุดจากรายการอ้าวพอกูออกไปเอาด่า คืออะไรบางทีก็งงกับคนในสังคมนะบางทีแต่เรื่องมันผ่านมานานแล้วนะทุกคนไม่ได้มีอะไรแล้วนะคะเนี่ยพูดให้ฟังว่าไม่ได้มีอะไรแล้วไม่มีอะไรติดค้างในหัวใจเลยจริงๆไม่มีแล้ว ไม่มีเลยไม่โทษใครไม่โกรธไม่เกลียดอะไรใครทั้งสิ้นทั้งใดทั้งปวง ทั้งปวงเลยสัพเพสัตตาเวลาโหนตุ รู้สึกแบบนี้เลยสัพเพสัตตาเวลาโหนตุ ไม่เคยโกรธไม่เคยเกลียดไม่เคยอะไรใครทั้งนั้นขอบพระคุณทุกอย่างทุกสิ่งที่มันเป็นตอนนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นตอนนั้นว่ามันเป็นบทเรียนให้เรามันสอนเรา มันสอนเรา ไม่เคยเจอกันเลยค่ะพี่บุ๋มไม่ได้เจอกันเลย ไม่ได้เคยเจอกันอีกเลยอะไรกันอีกเลย ไม่ได้เจอกันอีก เฮ้ยนั่นแหละ แต่ดิฉันไม่โกหกนะ ดิฉันไม่โกหก สาบานหน้าไฟนี่เลยไม่โกหก ไม่โกหกอันนี้พูดแบบความจริงคืออะไรก็คือพูดให้ฟังเปิดใจพูดให้ฟังตามนี้เลยว่ามันเป็นแบบนั้น ไม่โกหกค่ะไม่ต้องกลัวว่าคนแบบแพรรี่ไพวันจะมาแบบเอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้คนอื่นไม่มี นี่พูดตามความจริงเลยว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันคือแบบนี้จริงๆมันเป็นแบบนี้ วันนั้นมันเป็นแบบนี้ นั่นแหละ ก็นั่นแหละ ว่ามาเล่าให้ฟังนี่เล่าเพราะว่าพี่บุ๋มถามหรอกนะ <laughs> นี่เล่าเพราะว่าพี่บุ๋มถามหรอกนะก็เลยเล่าถ้าพี่บุ๋มไม่ถามก็ไม่เล่าหรอก พี่บุ๋มไม่ถามก็ไม่เล่าหรอก แต่เป็นคนไม่ติดใจไม่ได้ติดใจอะไรกับเรื่องนี้กดเลยค่ะปะถุงใหญ่จาก419บาทเหลือแค่350นะคะน้ำพริกกากหมูค่ะทำเองทุกอย่างเลย น้ำพริกกากหมูค่ะทำเองทุกอย่างสดใหม่กากหมูเจียวเองหอมกระเทียมเจียวเองขอบคุณทุกคนที่กดหัวใจให้นะคะ100,000ใจละ กากหมูเจียวเองหอมกระเทียมเจียวเองกดตะกร้าได้เลย ลดเยอะดราม่าเรียกแขกว่าไม่อยากพูดเดี๋ยวเขาหาว่าเราแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ฟื้นฝอยหาตะเข็บ ไม่ได้ฟื้นฝอยหาตะเข็บนะครับเพราะว่าที่พูดให้ฟังคือแค่ย้อนกลับไปพูดให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรใดๆขึ้นแต่ไม่ได้ติดใจ ไม่ได้เรียกร้องความเป็นธรรมจากใครหรือไม่ได้จะมาพูดเอาอะไรแค่พูดให้ฟัง เพราะว่าไม่ได้ติดใจอะไรจากตรงนั้นแล้วมันหลายปีแล้วมันผ่านมานานมากแล้วมันไม่มีอะไรแล้ว ไม่มีอะไรแล้ว มีแต่ขอบคุณทุกคนไปดูสิ เวลาดิฉันให้แบบให้สัมภาษณ์ย้อนหลังดิฉันไม่เคยว่าร้ายให้เขาเลยนะไม่ว่าร้ายให้ใครเลยมีแต่ขอบคุณว่าเขาให้โอกาสเราทุกคนดิฉันขอบคุณหมดดิฉันทำงานช่องรายการทีวีดิฉันออกมาดิฉันไม่เคยว่าร้ายให้ช่องให้ใครเลยคนมีพระคุณมีแต่บอกขอบคุณที่ให้พื้นที่เราให้โอกาสเราทำงาน มีแต่ขอบคุณเพราะว่าเขาให้พื้นที่เราจริงๆถ้าไม่มีผู้ใหญ่ไม่มีใครที่เขาให้พื้นที่เราเราก็ไม่มีพื้นที่ในการที่เราจะได้แบบ ได้ ได้แสดง ศักยภาพอะ ใช่ไหมล่ะแล้วก็ขอบคุณส่วนอะไรที่เรารู้สึกว่ามันไม่โอเคมันไม่ดีเราก็เก็บไว้ในใจ เราก็เก็บไว้ในใจ เราก็เก็บไว้ในใจ นะเพราะว่าสุดท้ายแล้วการตัดสินใจมันก็อยู่กับเราอยู่แล้วมันไม่มีใครมาบีบคอใครได้นะคะการจะร่วมงานกับใครไม่ร่วมงานกับใครอะไรอย่างเงี้ย มันอยู่ที่ตัวเรา นะทำงานที่ไหนสบายใจทำได้นานคุณก็ทำไปคุณก็อยู่ไปคุณก็ทำไปทำตรงไหนเรารู้สึกว่าโอ้ตรงนี้มันไม่คุ้มค่ามันไม่อะไรเราก็ออกมาแค่นั้นเอง แต่ว่าเมื่อออกมาแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องไปว่าร้ายให้ใครไม่เอามันไม่น่ารัก มันไม่น่ารัก พรุ่งนี้ได้ของแล้วดีชั่วอยู่ที่ตัวทำใช่สัตว์โลกเป็นผู้มีกรรมเป็นของของตนขอบพระคุณทุกคนที่กดตะกร้าน้ำพริกนะคะลดเยอะมากและส่งฟรีขอบพระคุณค่ะขอสักบ้านหนึ่งได้ไหมคะน้ำพริกก็ได้ปลาก็ได้ไหนๆก็มาแล้วนะคะเป็นพันกว่าท่าน เป็นพันกว่าท่านค่ะไหนๆก็เข้ามาฟังแล้วมาฟังเรื่องอะไรกันคะ <laughs> มาฟังเรื่องอะไรกันคะไม่ได้มีเรื่องอะไรเลยนะไม่ได้มีเรื่องอะไรเลยนะเดี๋ยวจะไปโยงกันอะไรกันนะไม่มีเรื่องอะไรไม่ได้มีอะไรเลยมันไม่มีอะไรมีแต่น้ำพริกกับปลาค่ะทำเองทำสดใหม่กดตะกร้าได้เลยขอบคุณพี่บุ๋มที่ถามขึ้นมานะคะ <laughs> ขอบคุณพี่บุ๋มนะคะที่ได้ถามขึ้นมากดแล้วน้ำพริกกากหมูขอบคุณแม่เล็กค่ะถ้าพี่บุ๋มไม่ถามก็ไม่ได้มีโอกาสเล่าเนาะแต่ว่าถ้าเป็น FC ยุคหลังเนี่ยไม่ทันแล้วไม่รู้แหละว่า มันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นมา FC ยุคหลัง